อ้วนหูตั้งหางชี้รอพ่อกลับบ้านแล้ว โอเคโอเคโอเคเนี่ยอารมณ์แบบนี้เราต้องห้ามเข้าใกล้เลยนะคะพี่ๆมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาก่อนเขาโอ้ โกรธแรงโกรธแรงโอ้โกรธแรงโอ้โกรธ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  โอ้ใจเย็นๆนางใจเย็นๆโอ้ยดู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 พ่อดูพ่อเขาควักงวงดูพ่อเขาจะโอ้ค่ะโอ้ยดูค่ะดูค่ะเอ็นดูมาดูควักงวงดูควักหัวลูกค่ะโอ้โกรธแรงโกรธแรงเลยนะคะโอ้ดูดูค่ะโอ้ลูกโอ้ลูกโอ้โอ้ลูกโอ้โอ้โอ้ลูกโอ้อย่าร้องอย่าร้อง โอ้มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วมาแล้ว เออเร็วๆหน่อยเว้ยลูกรอแล้วเว้ย มาเร็วๆเด็กอ้วนหูตั้งหางชี้รอพ่อกลับบ้านแล้ว โน่นเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว โอเคโอเคโอเคเนี่ยอารมณ์แบบนี้เราต้องห้ามเข้าใกล้เลยนะคะพี่ๆมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วถึงหน้านู้นแล้วนะคะถึงหน้านู้นแล้วพอดี พ่อแสนสุข ไปทำงานนะคะ ไปทำงานนะคะวันนี้ รับพี่ๆนักท่องเที่ยวนะคะ เด็กอ้วนรออยู่บ้านก็อาการประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆอาการแบบนี้ทำไมน้องนิกไม่เข้าไปใกล้ทำไมไม่ปลอบไม่ได้นะคะพี่ๆเขาอารมณ์โอ้ดูค่ะเขาอารมณ์ไม่ดีนะคะถ้าไม่ใช่พ่อควานคือห้ามเข้าใกล้เลยนะคะ เขากำลังอารมณ์โกรธนะคะอารมณ์โกรธให้กินกล้วยกินหญ้าก็ไม่กินนะคะเหยียบทิ้งเตะทิ้งอย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็คือต้องอยู่กับเขาว่าทำไมไม่ได้พาน้องมินนี่ไปด้วยน้องมินนี่เป็นช้างตกงานนะคะพี่ๆน้องมินนี่เป็นช้างตกงานนะคะ เออมาแล้วลูกมาแล้วนู่นถึงนู่นแล้วนู่น ถึงนู่นแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โอ้ยจังแมนเนาะ <laughs> นะคะก็สวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวมาแล้วลูกเดี๋ยวมาแล้วค่ะดูค่ะสังเกตดูเวลาอารมณ์โกรธนะคะหูจะตั้งอยู่ตลอดเวลาหูจะไม่แบบว่า สะบัดนะคะจะไม่แบบปิ้ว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 นะคะพี่ๆ ตอนนี้คนเป็นแม่ก็ทำได้แค่ อยู่ใกล้ๆนะคะแต่ก็ไม่ต้องไม่ใกล้มากนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่น้องนิกซูมนะคะ ต้องมองเขาอยู่ตลอดนะคะ ก็เราต้องคือเขาก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะคะพี่ๆน้องมินนี่ต้องโตขึ้นทุกวันนะคะจะติดพ่ออย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ โอ้มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วโอ้ดูหูตั้งหางชี้เลยค่ะพี่ๆ นู่นเขาได้ยินเสียง ได้ยินเสียงพ่อมานะคะนี่พ่อมาแล้วค่ะ นะคะ พ่อเขามาแล้วนี่มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วใคร <laughs> มาแล้วจ้าโอ้พี่คำคุณตามหลังมาด้วย <laughs> มาแล้วมาแล้วพ่อแสนมาแล้วค่ะ โอ้ยมาแล้วเด้อมาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว อุ้ยจังแมนเนาะจังแมนเนาะ โอ้ยมาแล้วลูกมาแล้วพ่อมาแล้วลูกอุ้ยดูหูตั้งหางก็ตั้งค่ะทีนี้อากอดเขาลุงอ้วนกอดเขากอดเขาด้วยโอ้ โกรธแรงโกรธแรงโอ้ยโกรธแรงโอ้ยโกรธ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  โอ้ใจเย็นๆนางใจเย็นๆลูกโอ้โกรธแรงโพดโกรธแรงโพด อุ้ย เอากอดกันก่อนกอดกันก่อน <laughs> พ่อไปยังไม่ถึง ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะพี่ๆพ่อกอดลูกกอดลูกเขาไม่ให้กอดไม่ต้องกอดอย่ามากอดโกรธแรงเฮ้ยโกรธแรงโพดเฮ้ยโกรธโกรธโกรธเฮ้ยเอาหางตีเลย เฮ้ย เอ้ยเนาะโอ้พ่อกอดพ่อกอดพ่อโอ พ่อโอลูกพ่อโอก่อนโอก่อนพ่อไปทำงานจะได้มีตังค์มาซื้อหญ้าให้หนูไงลูก โอ้ยดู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 พ่อดูพ่อเขากวักงวงดูพ่อเขาจะโอค่ะอุ้ยดูค่ะดูค่ะอุ้ยเอ็นดูมากดูกวักงวงดูเคาะหัวลูกค่ะโอ้โกรธแรงโกรธแรงโกรธแรงอุ้ยโกรธแรงโพดโกรธแรงโพด โอ้ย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  โกรธโพดโกรธแรงโกรธแรงอ่ะกอดกอดกอดอ่ะกอด โอ้ยนะคะพี่ๆความรักความผูกพันของพ่อกับลูกนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะแม้ไม่ใช่พ่อลูกที่แท้จริงความรักที่ให้กันเนี่ยโอ้โห เปี่ยมล้นไปซะทุกอย่างเลยนะคะโอ้ดูดูค่ะโอ้ลูกโอ้ลูกโอ้โอ้ลูกโอ้ โอ้ โอ้ลูกโอ้อย่าร้องอย่าร้องโอ้ โอ้ยโกรธแรงโพดโกรธแรงโพด เฮ้ยจังแมนเนาะ อ้าวนะคะพี่ๆ <laughs> เฮ้ยสุดยอดแฮงสุดยอดแฮง โอ้ก่อนโอ้ก่อนอุ้ยปลอบใจเขาก่อนเขาร้องไห้เขาคิดถึงพ่อแรงโอ้ยปลอบใจเขาปลอบใจเขา ปลอบใจเขาปลอบใจเขานะคะ โอ้อ่อนโยนมากสอนให้อ่อนโยนสอนให้รักกันเขาก็รักกันนะคะพี่ๆ โอ้รักลูกโอ้รักลูกรักลูกโอ้ยดูดูเขาโกรธเขาโกรธ นางอย่าไปดูดแหม่มพ่อนะลูกไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาลูกอ้วนระวังดูดแหม่มนะ โอ้ย นะคะ เอ้ยเอ้ยโกรธโกรธโกรธยังโกรธอยู่ยังโกรธอยู่ หูยังตั้งอยู่นะคะยังโกรธอยู่ <laughs> เฮ้ย จังแม่โอ้ ยังมีสะเก็ดความโกรธอยู่หน่อยนึงนะคะ ใจเย็นๆลูกใจร่มๆหรือยังถ้าใจร่มแล้วแม่จะกอดเอ้ยหูปิ้วปิ้วแล้วหูปิ้วปิ้วแล้ว คนเก่งของแม่คนเก่งของแม่เอ้ยร้องทำไมลูก พ่อเขามาแล้วเราไม่ร้องแล้วเราเก่งเราโตเป็นสาวแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเราเป็นสาวเป็นนางแล้วเราไม่ร้องหาพ่อแล้ว นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆเขาอยู่ด้วยกันตลอดเนาะเวลาคนใดคนหนึ่งหายไปก็จะมี ร้องหามองหากันเป็นธรรมดานะคะ ท่านใดมาเที่ยวมา เที่ยวจังหวัดสุรินทร์เที่ยวบ้านช้างของเราเจอพ่อแสนสุขอยากจะถ่ายภาพร่วมด้วยอยากจะเก็บภาพ เป็นที่ระลึกเนาะเป็นความทรงจำนะคะยินดีมากๆเลยนะคะพี่ๆ คุณพ่อไปทำงานกลับมาแล้ววันนี้นะคะ เด็กตาแป๋วเป็นไรยังไม่หายโกรธหรอ ยังไม่หายโกรธโอ้ย โกรธแรงโพดโกรธแรงโพด <laughs> เนี่ยปกติน้องนิกจะ เก็บกวาดทำความสะอาดเลยนะคะพี่ๆแต่ว่า เขาถ่ายตอน พ่อเขาไปทำงานนะคะก็เลยไม่กล้าเก็บเนาะอารมณ์เขายังฉุนเฉียวอยู่นะคะพี่ๆ ก็ต้อง save เราไว้ดีกว่าเนาะนะคะ save เราไว้อะตอนนี้อารมณ์ก็เริ่มเย็นลงแล้วค่ะเริ่มนิ่งแล้วนะคะตอนนี้คืออารมณ์เริ่มแบบเริ่มกลับมาสู่ปกตินะคะพี่ๆ จังแมนจังแมน ไหนแม่โอมาแม่โอมาโอมาแม่โอแม่โอ้ยร้องไห้เลย ไม่ร้องลูกไม่ร้องร้องทำไม พ่อเขามาแล้วคือมันเป็นเรื่องปกตินะคะพี่ๆ ลูกก็คือร้องหาพ่อหาแม่เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันเนาะแต่พ่อแสนสุขก็ไปทำงานนะคะไปทำงาน หาวนอนแล้วล่ะทีนี้โอ้ย ทำไมจะโกรธนานแท้ตาอ้วนรีบมาโอ๋เลยตาอ้วน โกรธนานโพด <laughs> โกรธแรงโพดอุ้ย จังแมนจังแมน เอ้ย วันนี้ตาอ้วนยังไม่ได้โอ๋ใช่ไหม ยังไม่ได้โอ๋เขา ปกติเนี่ยเราจะโอ๋จะหยอกจะเล่นกับเขานะคะ แทบจะ โอ๋แทบจะทุกชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะพี่ๆวันนี้ลูกอ้วนบอกว่าโอ๋ไปแค่ตอนเช้าตอนสายๆนี่ยังไม่ได้โอ๋นะคะเดี๋ยวต้องมาโอ๋แล้ว <laughs> ต้องมารักเขาเหมือนเรามาหยอกเขาอย่างเนี้ยค่ะพี่ๆ คอยเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เติมเต็มซึ่งกันและกันเจ้าหมูอ้วนขี้น้อยใจมากนะคะ แม่นิกเดี๋ยวนี้ดูแลน้องมีตังด้วยนะคะก็จะยิ่งน้อยใจเข้าไปใหญ่ อ๋อคนเก่งคนเก่งคนเก่ง ดุนดุนของแม่อ่ะดุนดุนดุนหาวนอนแล้วง่วงนอนเหรอง่วงนอนเปล่าโอ้ย เอ้ยจังแมนเนาะ ด้วยความเป็นเด็กเขาก็จะงอนภาษาเด็กนะคะพี่ๆถ้าเป็นรุ่นพ่อแสนเวลาลูกหายลูกไปเดินเที่ยวลูกไป กิจกรรมต่างๆเขาก็จะมองหานะคะกลับมาเขาก็จะจับเขาก็จะคลำดูลูกนะคะ จับหาดูลูกดมกลิ่นลูกนะคะประสาทสัมผัสของเขานะคะพี่ๆ ตาอ้วนมาโอเลย พาพ่อแสนสุขไปจากเขาเนี่ยมาโอเขาเลยนะ เขาต้องการให้พ่อโอนะคะพี่ๆขอโทษเลยขอโทษเลย ขอโทษเลยอุ้ยดูค่ะโอ้ย เต็มปากเต็มคำไปเลยทีละหวีไปเลยจ้ากล้วยที่ให้เด็กๆกินนะคะล้างแล้วทุกหวีนะคะล้างแล้วทุกหวีแล้วก็เป็นกล้วยที่สุกเองตามธรรมชาติเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ โกรธแรงโพดโกรธแรงโพด <laughs> โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ เขาโกรธแรงเขาไม่ให้จับเขาหันหน้าหนีนะคะพี่ๆตอนนี้คืออารมณ์โกรธมากนะคะโอ้ ดูค่ะดูเขาหนีดูเขาหนี <laughs> โอ้นางงอนนางงอน ง้อนางก่อนง้อนางก่อน <laughs> ตาอ้วนเปื้อนเพราะว่าขี่พ่อแสนสุขนะคะพี่ๆเนาะพาพ่อไปอาบน้ำนะคะเลยเปื้อนนะ โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ช่วงนี้พายุเข้านะคะเลยไม่ได้พารถพ่วงพ่อลูกไปเที่ยวเลยนะคะนี่ค่ะฟ้ามืดนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องมินนี่แล้วก็พ่อแสนสุขด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่ EP ต่อไปสวัสดีจ้า